โอ้ ได้ผลนะครับ หอยมาเกาะเต็มหมดเลยนะครับ ถือว่า <laughs> สุดยอดครับผม อาหารสูตรเด็ดของเราโอ้ด้านข้างก็เยอะนะครับ เราก็จะยกตะกร้าไป ขุนต่อในบ่อซีเมนต์นะครับนี่เป็นการ
วันหยุด จากการทำงานที่ถอดชุดราชการหันหน้า
ดักหอยขมนะครับ
ลงทง
ที่อยู่ในร่องน้ำของเรานะครับ
ไอ้คนบ่รอดอกเด้อแม่นวลอานงสิพา
เพื่อที่จะไป ขุนต่อ สวัสดีตอนเช้าครับ เช้าวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับเกษตรวันหยุดภานุ วันนี้ก็จะพามา ดัก หอยขมนะครับ เพื่อที่จะเอาไปขุนต่อในบ่อซีเมนต์นะครับ ด้วยตะกร้า พลาสติกนะครับ ซึ่งเราจะเอาไปแช่ ในบ่อแหนแดงไว้นะครับ เราได้ตะกร้ามาแล้วนะครับตะกร้านี้เราก็หาซื้อได้นะครับ ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ เป็น ที่อุดร6 อัน 100นะครับ เราก็ซื้อมาก็ต้องแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ แช่น้ำ สร้าง ตะไคร่น้ำไว้ก่อนนะครับ เป็นการ เอาตะกร้า แช่น้ำไว้ก่อนนะครับ ไปแช่ในบ่อแหนแดงไว้นะครับ วันนี้มีสูตรพิเศษในการดักนะครับ เราจะใช้ ทางมะพร้าวนะครับ ที่เราแช่น้ำไว้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะมา หักลงใน ดึงไว้ในตะกร้าดึงนะครับ ทางมะพร้าวนะครับ ที่มี หอยบางส่วนนะครับ มาลองก้นไว้ก่อนนะครับ ถ่าย ต้องขออภัยนะครับ ถ่ายทำมือเดียว ครับ ลูดมานะครับ ครับตะกร้าดักหอยเราก็จะลอง ก้นด้วยทางมะพร้าวที่เราแช่น้ำไว้นะครับ เป็นทางมะพร้าวที่ เอาลงให้หอยเกาะกินนะครับ วันนี้เราก็จะมีอาหาร สูตรเด็ดเหมือนเดิมนะครับ เป็น กาบมะม่วงอินเดียนะครับ เพื่อที่จะ เรียกหอยเข้ามานะครับ เป็นการ ดึงดูดนะครับ หอยเข้ามาเกาะตะกร้านะครับ แล้วก็จะเอาลงไปแช่ไว้ในน้ำนะครับ แช่ไว้ในน้ำแบบง่ายๆนะครับ ตะกร้า แช่น้ำ เพื่อที่จะ ดักหอยนะครับ แบบนี้นะครับง่ายๆนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็จะมาดู นะครับ ว่าจะมีหอยมาเกาะ มากน้อยแค่ไหนนะครับ เราก็จะเอาลงไปเลี้ยงต่อในที่ บ่อซีเมนต์นะครับ เพื่อที่จะไปขุนต่อนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ น้ำมาแล้วนะครับ เราก็ต้อง รีบดักหอยของเรา เอาไปขุนต่อนะครับ เดี๋ยวหอยจะไปตามน้ำนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชม ดูตอนเช้านะครับ ผ่านไปแล้ว1 คืนนะครับ ตอนเช้าเราก็จะมาดูนะครับว่า จะมีหอยมาเกาะที่ตะกร้าเราหรือเปล่านะครับ ไปดูกันเลยนะครับ มาหรือเปล่าครับ โอ้ ได้ผลนะครับ หอยมาเกาะเต็มหมดเลยนะครับถือว่า <laughs> สุดยอดครับผม อาหารสูตรเด็ดของเราโอ้ด้านข้างก็เยอะนะครับ เราก็จะยกตะกร้าไป ขุนต่อในบ่อซีเมนต์นะครับอันนี้เป็นการ ดักหอยขมนะครับ ที่อยู่ในร่องน้ำของเรานะครับเพื่อที่จะไป ขุนต่อ ครับพอเราได้ตะกร้ามาแล้วนะครับที่เราเตรียมน้ำเสร็จเราก็จะเอาหอยลงเลยนะครับ ยก มือเดียวก่อน <laughs> หอยลงในตะกร้าแบบนี้เลยนะครับ วางที่มุมนะครับ การปล่อยหอยแบบง่ายๆนะครับ เราก็จะเอาหอยลงทั้งตะกร้าแบบนี้นะครับแล้วก็จะ ให้อาหารสูตรพิเศษเหมือนเดิมนะครับ กากมะม่วงอินเดียของเรา นะครับเร่งให้หอยโตไวนะครับ หอยกินแล้วก็จะอ้วนนะครับใช้เวลาประมาณ3 เดือนนะครับก็สามารถจับขายได้แล้วนะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณเพื่อนๆหัวใจเกษตรนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันเช่นเคยนะครับท่านใดที่สนใจอาหารสูตรพิเศษก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 089-562-8926 นะครับเกษตรวันหยุดภานุ ขอบคุณครับสวัสดีครับ